นะฮะ โค้ชคิวฮะระวังนะฮะ ใช่ใช่ครับอยากให้สนุกครับอยากให้สนุก ครับผม
มาแล้วนะครับในรุ่น U10
ครับบางทีบางสิ่งบางอย่างพูดอะไรไปก็ผิดพลาดขออภัยนะแต่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าอยากให้สนุก
แมตช์ที่ 3แมตช์สุดท้ายแล้วครับ เริ่ มแข่งขันกันแล้วนะครับ
อยากให้เด็กๆมีน้ำใจนักกีฬาครับ อยากให้เขากล้าเล่น
ช่วยกันเชียร์นะครับรุ่น
คุณไม่รู้หรอกในนี้ใครอาจติดสโมสรก็ได้
U10 กิตติศิลป์ของเรา
อาจติดทีมชาติก็ได้
สุดท้ายสุดท้ายเฮ้ย
จะชิงที่2ได้หรือไม่นะครับ
แต่ก็อย่าคาดหวังมากครับเชื่อผม
เล่นให้สนุกลูกไปใครไม่เล่นเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนออก
มันไม่ได้ติดทุกคนหรอกครับสโมสรทีมชาติ
แมตช์สุดท้ายนะชนะที่สองแพ้ที่สามพร้อมอึ๊บ
ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ขอให้ลูกเรา8 โมงจันทร์นี่ก็จบแล้วเฮ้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 สุดยอดมาเป็นสคริปต์เลยเย่เย่เย่ สุดยอดครับ เด็กบางคน อยู่ต่างจังหวัดครับ หรือว่าในกรุงเทพอะไรก็แล้วแต่ทั่วประเทศยังเก่งกว่าทีมชาติเยอะแยะแต่มีโอกาสได้ไปครับเฮ้ยตีเฮ้ยตียังไงตีหยอกหยอกหยอกนี่ครับเบอร์18โดนนิ้วจิ้มตาครับ
โอ้ย
ขอโทษครับทีมนี้เลี้ยงด้วยน้ำแดงครับดูจุกโอ้โหยอดมาจุกทุกทีม ไอ้ยอด คล่องนะครับเบอร์8นี่ ไม่ใช่กะโหลกกะลานะฮะเห็นเขาจุกๆนี่ครับ ใน10 ขวบด้วยกันนี่ไม่ใช่กะโหลกกะลานะครับ เอาเรื่องนะฮะอย่านะ NQ เห็นเขาตีๆนะครับแต่เขามีการฝึกนะฮะ ความสามารถเฉพาะตัวไปกับบอลได้ดีเลยนะครับ ในสนามแห่งนี้ไม่พลาดตาผมหรอกครับแต่ผมมองครับ ตอนแรกนี่ครับเบอร์11ผมนึกว่าเขาเป็นผู้หญิง ที่ไหนได้ เขาเป็นผู้ชาย เบอร์11ครับเล่นบอลนี่ไม่ตุกติกครับเล่นอย่างเดียวเล่นคือเล่นครับ นี่ครับการให้บอล กระแทกบอลนี่เต็มเท้าเลยครับเต็มตับเลย นี่ครับแต่ฟิตจริงครับเบอร์10นี่วิ่งไม่มีหมดจริงๆครับ เดี๋ยวตรวจสารกระตุ้นได้ไหมเนี่ยเบอร์10เนี่ยเฮ้ยโยกโยกเฮ้ยโยกเอาให้ไปข้างเบอร์7เบอร์7ยิงไปผู้สาโต้เฮ้ยยังไงเว้ยอีหนูอีหนูยังไงเบอร์10เบอร์2อดีดูเดี๋ยวเขาวิ่งคนเดียวครับทั้งสนามอ่ะ แล้วเขาวิ่งอย่างนี้ตลอดนะครับ ทุกเกม นี่เอ้ยดูนะ
โอ้ย นิดเดียวผ่านเสาสองเลย
วิ่งทุกเกมนะครับเบอร์10ทุกเกมที่เล่น ไม่มีเอาเปรียบคนดูครับเหมือนนักมวยอ่ะเวลาต่อยครับ ไม่เอาเปรียบโค้ชครับโค้ชสอนดี จริงไหม น้ำตาจะไหลครับโอ้ยน้ำตาจะไหลเลยบอกงี้ ยิงใส่ไปโอ้โหสองตัวนี่ครับเตะหลอกโอ้ยนี่ครับคำโป๊ดครับคำโป๊ด
บอลพูบอลเร็ว
ผู้รักษาประตูทีมนี้กับนักเตะเสื้อเหมือนกันตลอดครับ
บอล บอล
ประสาทจะเสียอยู่เรื่อยเลยผมเป่า
บอลขยับเร็วตามตัวไป
ออกไปแล้วเบอร์2เบอร์2ไปให้เบอร์11นากาตะเอ๊ะนี่มาต่อยเชือกเฮ้ย ว่า ทีมนี้ครับเลี้ยงด้วยน้ำแดงครับสังเกตหัว เบอร์3นี่ครับตัวเด่นผม เบอร์2อีโนอีโนโยกอีโนไปเอ้ยยอด คู่ต่อไปที่ใครฮะ U12 อินโอ้โหอินซีเขาเจอใคร โอ้โหมันอีกแล้ว
โอ้โหผ่านเสาสองไปอีกแล้ว
เจอเสื้อขาวเหรอ โอ้โห เขาบอกว่า เสีย บาสเหนื่อย บอกตรงครับเสียบาสเหนื่อยแน่ฮะเจอสิโอ้โหเต็มเครื่อง ตัวผู้เล่นเยอะจริงครับอินซีบางพัดนี่ครับ เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้สุดยอด มันมาก ฮะ เบอร์10ผู้หญิงฮะเบอร์11ผู้หญิงนะฮะเสื้อขาวอ่ะ หยอกหยอกอ่ะ โอ้สู้บูดีจริงๆครับเบอร์10ทั้งทีมมาเบอร์8นี่ครับดู skill โอ้โหสุดยอด ใจกับทะเลโอ้ ไอตี โอ้ใจสุดยอด ยิงได้ไม่ยิงครับจ่ายให้เบอร์10เฮ้ยเล่นลอกโยกดวเล่นบอลได้สองเท้าเลยครับ นี่ดูโยกดวไขว้หลอกดว นั่น เล่นกันอยู่สองคนครับ10 กับ 8 10 กับ 8 11 11 10 8โดนแกะเพชรออกมาทิ้งไปเลยโอ้โหนี่หมดเรื่องหมดราวไม่ต้องแย่งกันจบไปโอ้โห
ไอ้เอิร์ธเวลามึงเลี้ยงอ่ะเขานับนะเว้ย
นี่ครับช่วยกันดีมากครับ3 1ไป3 ต่อ 8 8โอ้โหไม่ทัน เบอร์5ไปแล้วนี่เบอร์5ครึ่งครึ่งครึ่งยังไงมีเพื่อนช่วยครึ่งหลอกโอ้โหติดเบอร์11
ไอ้เอิร์ธ เวลามึงเลี้ยงอ่ะเขานับนะเว้ย
ถึงทุกลูก ติดตลอดครับ
เอาจริงดิมึงเอาจริงดิ
นี่ครับดูเล่นโยกหาจังหวะเล่นครับหาพื้นที่ไป
ใช้มือดิประตูอ่ะ ไอ้เอิร์ธ ไอ้เอิร์ธเวลาเราใช้มือดิ
การเลี้ยงบอลของเบอร์10เขาไม่ได้เลี้ยงหาคนนะ เขาเลี้ยงหนีคนเพื่อไปหาที่เล่น แต่บางคนเลี้ยงเพื่อไปหาคนเพื่อให้เขาแย่ง แต่นี่เขาเลี้ยงหนีคนเพื่อไปหาพื้นที่เล่น สุดยอด นี่ครับให้บอลตามช่องครับ ตามภาษาวิ่งไม่หยุดด้วย ระบบหายใจดีมาก นี่ครับเล่นบอลได้สองเท้าเบอร์8ดีซ้ายขวาเลยครับ จับซ้ายออกขวาจับขวาออกซ้ายเบอร์2นี่ครับเบอร์11โอ้
เออ พี่อยากรู้ทำไมเวลาบอลออกอ่ะแล้วมันอยู่หน้าไอ้มันอยู่หน้าประตูพวกผมกันอ่ะแล้วพวกผมได้เกี่ยวมันไม่ชอบเล่นบอลเร็วกัน
คำป๊อตเน่คำป๊อตเน่จับตัวหลอกจึงจังหวะนี่ระหว่างส่งให้เพื่อนใกล้ๆออกมาให้เบอร์
บอกแล้วเล่นบอลเร็วเลยเล่นบอลเร็ว แม่ก็กว่าจะเล่นบอลได้ไอ้เหี้ยแม่งลงมา
11 เบอร์ 11ออกมาให้เบอร์ยังไงนี่หลอกยังไง
ตอนนั้นแม่งมีอยู่สองตัวเอง
นี่ครับโอ้โหมองเพื่อนนี่หลอก มาให้เบอร์11เบอร์ 11นี่ครับแล้วง่ายๆครับนี่ครับหลอกจับหนึ่งจังหวะออกเบอร์8นี่ครับเลี้ยงบอลดูซ้ายขวาจับดึงงัดยิงเตะจับยิง11เอาเตะไป
แค่ตังก่อน
เล่นอยู่3คน8 10 11 8 10 11โอ้ ยิงจบมา นี่ดูไม่ออกด้วยไม่ออกด้วยเป็นไง ยิงไอ้เพื่อนอีหนูมาสองอีหนูส่งมาเด็ดอีกแล้วอีกแล้วโดนจะได้ครับนั่นไง โอ้โหเพราะว่าเขาเล่นบอลกับพื้นได้ดีอยู่แล้วครับ3คนนี้ครับ บอล3คนนี้เล่นบอลกับพื้นได้ดีอยู่แล้วครับ เคาะกันอยู่นั่นแหละครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กจะแย่งยังไงครับแย่งไม่ได้หรอก เล่นบอลกับพื้นได้ดีเลยครับ กินฮะ แดกให้กาแฟแล้วเหรอฮะกินตอนนี้ผมจะนอนตอนไหนฮะ
แสดงว่ามันก็เป็นน้องเราเนี่ย
มีน้ำท่อมไหมฮะ โอ้อะไรเนี่ยโอ้พูดอะไรเนี่ยโอ้โหพูดแล้วเสียงดังเลย แหมอะไรเนี่ย เขาเสรีแล้ว เฮ้ยบอสแมท น้องหนูครับอย่าเล่นบอลหน้าห้องกระจกนะฮะ เดี๋ยวระวังโดนกระจกนะครับ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กครับเดี๋ยวความโอ้เขาเล่นกันอยู่3คนเบอร์7สบายผู้รักษาประตูเตะฝุ่นแล้วอ่ะผู้รักษาประตูทำอะไรแล้วเตะลงเหมือนนักมวยแล้วเมื่อกี้ โอ้โห
ไอโยนถ้าออกหลังอ่ะ
เริ่มเล่นใหม่ครับเริ่มเล่นใหม่เยี่ยมมากครับคืนบอลไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เริ่มเล่นใหม่ครับ โอ้ครับเห็นยู10ที่เล่นบอลได้ เรารักวังพัดนี่แล้วยู10นี่ก็ จัดเลยครับจ้านโอ้เป็นยอดไอแอดสบายครับ ท้าได้ทั่วประเทศนะครับบอกตรงครับถ้าเล่นแบบนี้ ไปได้ครับ ได้ทุกสนาม โอ้โหสุดยอดเอาเลยฮะเขาควายนะฮะ เจนี่ดิ ไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะ เอาหน่อยเยอะ หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหวิ่งระบบหายใจยังดีมากครับแต่ละคนนี่ ไม่มีหายใจทางปากเลยครับ ไม่พูดด้วยฮะพูดไม่ออก เหนื่อยฮะ
จบไปครึ่งแรกแล้วนะครับ
แล้วบอกไม่เหนื่อย ถามอะไรไม่ตอบฮะอย่างนี้เนี่ย
กฤตศิลป์ยังนำอยู่นะครับ
การหายใจ หยอกหยอกหยอกเก่งครับเก่งมากเก่งทั้งสองทีม
กฤตศิลป์ยังนำอยู่
มาแล้วครับ นะครับเบอร์3ผมไปไหนฮะ FC เบอร์3ครับ FC กับตอนเช้าฮะ
โดนชมคนเดียวอ่ะ ขอ
น้องๆฮะน้องๆอย่าเตะบอลด้านหน้านะฮะ ลงฟุตบอลนะเดี๋ยวโดนกระจกนะครับ หาพื้นที่เล่นว่างๆนะฮะ ขอบคุณนะฮะแพรวเตาถ่านนะครับ
โคตรเสียวเลยอ่ะ
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย 2 โมง แล้วก็เอื้อเฟื้อนะครับในช่วงเปิ
ยืนสบายเลย
รู้สึกไงบ้างครับประตูครับวันนี้การแข่งขันวันนี้
ดสนามครับในช่วง 2 สัปดาห์แรก
วันนี้
มอบเสื้อมากมายให้กับทีมที่มาเข้าร่วมการแข่งขัน
แพ้ แพ้บางพัดไป เจ็บมือมากเลยครับนิ้วซ้นครับ
บอกแพรเตาถ่านนะฮะอะไรเนี่ย
8-0เลยครับบางพัด
ผมจำได้เลยอะไรเนี่ย
แต่ครึ่งแรกชนะไปเลยครับ
ผมจำคุณได้เลยถ้าคุณคอมเมนต์มาเนี่ยอะไร แล้วแต่ผมกินไปแล้วคุณทำผมได้กันแล้วแต่ผมมาสักผมบอก ผมอยากจะพูดความในใจผมมาสนามนี้ผมมาคนเดียว ผมอิสลามคนเดียวพวกคุณก็ลุมผม ผมก็ข้าวคุณก็ใส่รสดีหมูให้ผมกิน มันผมถูกต้องไหม <laughs> หยอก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 ครับน้องๆดีทุกคนครับขยัน ช่วยกันในสนามครับดีครับดีทุกคน
รอชมรอเชียร์ในครึ่งหลังนะครับยังเหลือครึ่งหลังอีก
มิตรภาพไร้พรมแดนครับ
10 นาที
มาแพร่กษา ส่วนผมอยู่ฝั่งนู้นนะผมส่วนอยู่ฝั่งหัวบ่อฝั่งบางพีครับ ใครทำอะไรผมไว้ผมจำหมดนะฮะแต่ถ้าคุณข้ามฝั่งบางพีเมื่อไหร่หรือข้ามไปบางบ่อบ้านผม <laughs> ผมไม่เห็นนะผมไปไหน
เลย
ดีครับมิตรภาพไร้พรมแดนครับขอบคุณพี่น้องแพร่กษาครับปากน้ำพระประแดง ไปทุกที่ครับทุกคนดีหมดดูแลผมทุกคนนะครับ เพราะผมไปทำหน้าที่
ยืนเฉยๆเอา
ไปเจอที่ไหนก็ทักทายได้นะฮะทักทายคุยเล่นกันได้ครับ
ออกไปแล้วเหรอ
วันนี้ครับขอบคุณนะโค้ชทิวนะ ตอนนี้มีงานประจำแล้วฮะเขาจ้างแล้วฮะ
ก่อนมานั่งก่อนเดี๋ยวนี้ลง
ครึ่งหลังนะครับครึ่งหลังจะเริ่มแล้วนะครับ
ก็เลยไม่ค่อยออกเท่าไหร่ก็จะออกเสาร์อาทิตย์
เริ่มแล้วนะครับครึ่งหลัง
เริ่มเล่นนะครับกิจในชุดลาย นำอยู่ตอนนี้ 1-0 หรือ 2-0 2-0 อ่ะ 2-0 ดูครับเล่นง่ายๆครับการโยกดูครับดู คล่องมาก นี่ครับนี่ อันนี้เบอร์ 3เบอร์ 3บอกกูวิ่งขึ้นวิ่งลงเติมแล้วเติมอีก
สาวไม่ได้นะมึงอ่ะ
นี่หมดแล้วเว้ย
ส่งให้สาว
พี่โหนส่งมา ชิปข้ามหัวไปแล้วครับมาเบอร์ 7นี่ ไอเดียเหลือร้ายเลยครับ ออกให้เบอร์ 11
ใช่ใช่
เบอร์ 11น้องหนูยังไงขึ้นนี่ครับ
โอ
เลี้ยงบอลด้ว้ยข้างเท้าด้านนอกนี่ครับเรียบร้อยเลยผู้สาประตู แหมกระดกบอลไอ้ตีแหมร้ายจริงๆครับคีบบอลกระดกปุ๊บมา นี่ครับห้องเครื่องนี่ครับตัวเลี้ยงบอลนะครับเขาหนีคน เพื่อสร้างพื้นที่ในการเล่นให้กับตัวเองเพื่อสร้างจังหวะ น้องๆหนูดูไว้นะครับเพื่อนเขาทำยังไง เราไม่ได้เปรียบเทียบกับใครแต่ให้ดู การเลี้ยงบอลต้องเลี้ยงยังไงหนีทางไหน แต่บางคนเลี้ยงบอลไปหาคู่ต่อสู้เพื่อให้คู่ต่อสู้แย่ง แต่เด็กคนนี้เลี้ยงบอลหนีคู่ต่อสู้เพื่อหาพื้นที่ในการเล่นหาจังหวะให้ตัวเองครับดู นี่ครับออกบอล จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ โอ้สาวตัวคว้ามานี่ครับ FC เบอร์ 3กันบอลเอาสุดยอดเจเบอร์ 10ซะงั้นโอ้โห ก็ดูครับแย่งบอลเหนียวแน่นด้วย ตื้อจริงครับตื้อด้วยตื้อมาก
เปลี่ยนไอโน่ไหม
ตื้อทั้งคู่ครับเบอร์ 8เบอร์ 10
ไอเป็นไม่ดี ป้าเหรอป้า
ได้เลยไล่เลย ออกไปอีกหนึ่งประตูแล้วนะครับกฤตศิลป์ขึ้นนำไปอีกครับ ถอยตีห่างออกไปครับ
วันนี้ครับน้องๆหนูได้ใส่เสื้อสวยๆได้ใส่กางเกงสวยๆได้ใส่รองเท้าสวยๆมีคนพามาเตะ
โอ้ยผ่านเข่าไปนิดเดียว
มีของให้กิน สมบูรณ์แบบครับ ชีวิตนักเตะวันนี้สมบูรณ์แบบมาก เป็นสิ่งที่โชคดีของพวกคุณนะครับ มีพ่อแม่พี่น้องมีผู้ใหญ่สนับสนุน หรือหลายคนครับไม่มีรองเท้าจะใส่เลยฮะ นี่ครับโอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดหาพื้นที่เล่นได้สุดยอด กระชากกระชากออกขวายิงหายไปเลย
โดนไป 1 เม็ดครับ ตามมา
3-1 3-1 กับ 2-1 3-1ครับ
3-1 นะครับ
ยิงเพื่อรักษาทรงครับเก่งมาก น้องหนู การที่สอนให้เด็กอายุต่ำกว่า10 ขวบ8 ขวบอะไรก็แล้วแต่ ให้เล่นเป็นทีมและเล่นเป็นระบบไม่ได้สอนง่ายๆนะฮะ ต้องยอมแล้วว่าไม่สอนง่ายนะครับสอนเด็ก แต่อย่างสโมสรหรือว่าทีมดังๆนี่เด็กทุกคนเป็นหมดอยู่แล้วนะครับ เก่งอยู่แล้วแล้วก็จับมารวมกันเพื่อแยกตำแหน่งแค่นั้นเอง ใช่ไหมครับคิวแต่นี่ครับสอนบอลลากหญ้านี่ เก่งนะครับ ต้องบอกว่าทุกคนเก่งนะครับ ในความคิดผมนะ แต่การการันตีแน่นอนครับคำว่าทีมชาติคำว่าสโมสรมาก่อน แต่การสอนเด็กที่ไม่เป็นนี่ครับเอามาอยู่รวมกันได้นี่เก่งกว่า ผมยอมรับว่าเก่งกว่า เพราะสโมสรนะ เพราะสโมสรนี่เก่งกันหมดทุกคนครับเก่งทุกตำแหน่งแล้วมารวมกันแล้วมาแยกกัน ทำไมถึงไม่มีคนพูดเรื่องนี้ผมไม่เข้าใจครับบางทีผมอยาก แต่พวกท่านเก่งนะครับจับเด็กที่ไม่เป็นมาอยู่รวมกันแล้วมาสอนแล้วมารวมกันเก่งครับเก่งจริงครับยกนิ้วให้ ออกไปด้านข้างให้เบอร์7เบอร์7ติด FC ครับ FC เบอร์3ครับ FC เบอร์3สู้ๆยิ้มยิ้มยิ้มอาจารย์ ผมให้กำลังใจเขาไม่อยู่นิ่งครับเขาไม่รอบอลนะ เขาเดิน นั่นคือการฝึกครับระเบียบวินัยของตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นบอล7 คนหรือซอยอะไรก็แล้วแต่ครับ วิ่งไม่ไหวก็เดินก็ยังดีผ่อนแล้วก็เล่นต่อ เบอร์11 11 11โอ้โหติดผู้สาประตูผู้สาประตูนี่ สุดยอดครับวันนี้โชว์ได้สุดยอดนี่ฮะตกบอลเก็บบอลไปโยกโอ้โหซ้ายขวาออกมา7มา7มา10ดูครับเขาเล่นกันง่ายๆซ้ายเปิดจบสมบูรณ์โยกหลอกเฮ้ยจงนี่ครับดูส่งโยกหลอกจับปิดเปิดยิงเฮ้ยโอ้สุดยอด โอ้โห ถ่าย3คนนี้ได้บอลนะปวดหัวบอกให้ข้างหลังอ่ะ1 2 3ถ่ายอยู่นั่นนะฮะถ้าเป็นปกติทีมชาติไม่ยังรับไม่ได้เลยผู้รักษาประตูจริงป่ะการเล่นบอลออกเนี่ยนะ1 2ก็แทกออกไม่งกบอลด้วยครับ เก่งครับเยี่ยม เล่นกันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กครับ นี่ออก ขึ้นไป ง่ายๆออก ไอ้3คนนี้ได้บอลนะปวดหัวครับกองหลังอ่ะ ไม่รู้ใครจะยิงกันแน่ ว่านี่ครับลูกชายราชนาวีไปแล้วชกกระดาษ เล่นอยู่ทีมราชนาวีนะครับเบอร์5นี่ ไปแล้วอีโน ไอ้ยอด คู่ต่อไปนี่บอกโคตรมันครับคู่ต่อไป เตรียมตัวแล้วครับอีก2 นาที เอาง่ายๆเลยครับบางพัด นำทีมโดยโค้ชบังนะครับแล้วก็ ซึ่งเป็นทหารนะป๋าใช่ไหมโค้ชอยู่เบื้องหลังอีกคนหนึ่งใช่ไหมท่านเป็นทหารใช่ไหม น่าจะใช่ครับเสื้อเหลืองๆ ซึ่งปกติแล้วบางพัดจะเป็นโค้ชทหารนะครับป๋าสองคน แต่เดี๋ยวค่อยพูดกันทีหลังครับให้ลงสนามก่อน ผมเห็นเทคนิคแล้วผม น่าชื่นชมอีกหนึ่งท่านนะครับโค้ชบังครับ ลูกชายเล่นด้วยครับโอ้โหแต่ดุชิบหายแล้วดุจริงครับ
ตัดยาวยาวยาว
ลูกชายแท้ๆครับเล่นบอลไม่เข้า นี่ครับโอ้โหสุดยอด เบอร์11มาแล้วเปียกเลย3แบบบอลส่ง นี่ครับเบอร์นี่ครับดูเล่นบอลนะครับซ้ายขวาเลยโยก นี่ครับ ยิงเฉียดไปก็เฉียดมา ไอเดีย ครับ ไอเดียบรรเจิด นี่ครับเบอร์3 FC เบอร์3ครับ FC เบอร์3ครับ FC เบอร์3 FC เบอร์3สุดท้ายแดงครับ สู้ FC เบอร์5เลยฮะ FC เบอร์5พ่อเป็นนักเตะราชนาวีนะครับฟุตซอล เบอร์5นะฮะ นี่ครับกันบังโอ้สุดยอด โอ้โหตอนนี้ก็มา5 โมงแล้วเหรอเนี่ย หมดเวลาครับสุดยอดมากครับเก่งมากครับเก่งมากครับยืนระยะ
จบไปเรียบร้อยแล้วครับกับรุ่น U10 ของกิตศิลป์วิทยาเรา
เล่นได้มันมากครับหายใจลึกเยี่ยมมากครับเป่าปาก
ได้ลำดับที่2นะครับรองชนะเลิศอันดับ 1ไปเรียบร้อยครับ
ครับเกมศิลป์จบอันดับ 2ทั้ง2ลูกเลยนะ
ด้วยสกอร์ 3-1นะครับ
เก่งมากครับ นี่ครับเดี๋ยวมารอชมครับ
จบทั้ง 2รุ่นวันนี้ทั้ง U10 และ U12 กิตศิลป์เรา
ใครพ่ออีกแล้วเหรอ
รองชนะเลิศอันดับ1ทั้ง2รุ่นนะครับวันนี้ ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับกิตศิลป์วิทยาเราทั้ง2รุ่น U10 และ U12 นะครับหลังจากที่ปิดโควิดไปนาน กลับมาซ้อมได้ไม่กี่สัปดาห์วันนี้ รองชนะเลิศอันดับ1ทั้ง2รุ่นนะครับ
เชิญโรงเรียนกิตติศิลป์ครับรับรางวัลครับรับถ้วยเลยครับที่ป้ายเลยครับทั้งสองรุ่นเลยนะครับ
แถวหน้าย่อแถวหน้าย่อนิดนึงแถวหน้าย่อ ในรุ่น U12 ก่อนนะครับอันนี้โฉมหน้านักกีฬาในรุ่น U12 รองชนะเลิศอันดับ1นะครับ
เชิญสนามกันนะขอกล้องสนามกันนะครับ เดี๋ยวจะได้คู่สุดท้ายครับคู่สุดท้ายวันนี้จะเป็นการพบกันระหว่างอินซีบางพัดนะครับจะพบกับเสียบัตรจัดให้นะครับ U12 นะครับ
รับถ้วยเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับรุ่น
เชิญครับ U10 ครับ U10 ต่อครับเชิญ U10 ต่อครับ
U12 ของเรานะครับ
เดี๋ยว U10 ถ่ายรูปรวมก่อนครับ U10 ครับ
ต่อไปเป็นรุ่น U10 นะครับ U10 กิตศิลป์เรารองชนะเลิศอันดับ1เช่นกันนะครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมและร่วมเชียร์ ทั้งสองรุ่นเรา U10 และ U12 วันนี้นะครับก็รับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งทั้งสองรุ่นเลยนะครับ
นี่ฮะผู้ชมคู่นี้ครับสนามแตกแน่ แต่ถ้าพูดถึง
อย่างไรรอติดตามกันในสนามหน้านะครับยังไงพบกันกับทีมกฤตศิลป์ ในสนามหน้าครับสวัสดีครับ
ทีมอ่ะ